สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้โชยดูฟาร์มรักพาทุกท่าน มาเดินชม คลองไส้ไก่ ซึ่งก็เป็นผลงานที่ ผมเองได้ขุด เมื่อวานนี้ กับวันนี้ ซึ่ง เมื่อวานนี้เราขุดจนถึง2 ทุ่ม เพราะฉะนั้นเนี่ย หลังจากที่เราขุดเสร็จแล้วปรากฏว่า เมื่อเช้านี้ประมาณตี 5จนถึง ราวๆบ่าย 3เนี่ยฝนตกตลอดเลย ก็เลยทำให้ เรานั้นได้ทดสอบคลองไส้ไก่ว่า คลองไส้ไก่ที่เราขุด รอบสระของเรานั้น มีผลเป็นอย่างไร ซึ่งก็ทำให้เราเห็นปัญหา และก็เห็นจุดแข็งของการ ขุดคลองไส้ไก่ จุดอ่อนของการขุดคลองไส้ไก่ที่เราขุด เมื่อวานนี้และก็เมื่อคืนนี้รวมทั้งวันนี้ด้วยทำให้เราเห็นก็คือว่า บางจุดนั้น เป็นที่ลุ่ม ก็คือเป็นที่ต่ำเพราะฉะนั้นก็จะเป็นที่รองรับน้ำ แต่บางจุดก็เป็นที่สูง ก็ ทำให้การกักเก็บน้ำนั้นไม่อยู่น้ำก็จะไหลไปที่ต่ำเพราะฉะนั้นปัญหานี้ทำให้เราสามารถเห็น แล้วก็เอามาปรับ แล้วก็แก้ไข ซึ่งก็ถือว่าเป็นความโชคดีเพราะว่าพระพิรุณหรือฝนตกเนี่ยทำให้เราได้เห็นการไหลของน้ำ ซึ่งก็ทำให้เราแก้ปัญหา ได้อย่างทันท่วงทีซึ่งก็เป็นผลดีตอนนี้สภาพของการขุดคลองไส้ไก่ก็ถือว่ามีความสมบูรณ์มาก คลองไส้ไก่ที่เราขุด บริเวณแห่งนี้เราขุดรอบสระ ซึ่งก็เป็นสระที่เราขุดไว้เมื่อประมาณเกือบ2 ปีที่แล้ว แล้วก็มีการ ปลูก ไม้ชนิดต่างๆซึ่งก็ในเบื้องต้นเราก็มีการปลูกไม้ป่ามีกล้วยแล้วก็มีตะไคร้ แล้วก็มีพันธุ์อื่นๆซึ่งก็ปลูกแซมเข้าไป ปัญหาที่เราพบก็คือว่าในช่วงหน้าแล้งน้ำที่สระเนี่ยก็จะลดลง ซึ่งการ ผันน้ำ เอามาใส่ที่สระนั้นก็ ไม่ทัน ก็คือบางครั้งเนี่ยเนื่องจากว่าพื้นที่มันใหญ่ ก็ทำให้เกิดการเอาน้ำมารดที่ เราปลูกนั้นเนี่ยพืชพันธุ์ต่างๆนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะช้าบางทีก็เหนื่อยไป เพราะนั้นเนี่ย วันนี้ ก็เลย ตัดสินใจที่จะ ขุด คลองไส้ไก่รอบ หลังจากที่เราขุดคลองไส้ไก่เสร็จแล้วเนี่ยทุกท่านจะพบว่ามีการปลูกพืชใหม่เข้าแซม ไปอีกก็คือมีการปลูกหมาก แล้วก็มี พันไม้ต่างๆ ปลูกแซมเข้าไปไม่ว่าจะเป็น กาแฟโรบัสต้าซึ่งเราก็ปลูกแซมเข้าไป การขุดคลองไส้ไก่ก็ถือว่าเป็นข้อดีอย่างหนึ่งก็คือว่า เราสามารถที่จะผันน้ำแล้วก็ใส่ลงไปใน คลองไส้ไก่ก็ปล่อยให้คลองไส้ไก่นั้นเป็นที่รับน้ำแล้วก็ ระบายน้ำ เกิดการไหลหมุนเวียนของน้ำก็ทำให้พื้นที่ รอบที่เรา ขุด คลองไส้ไก่นั้นเกิดความชุ่มชื้น นี่ทุกท่านจะพบว่า หลังจากที่เราขุดคลองไส้ไก่แล้วก็จะมีคันดิน ซึ่งเราก็จะเอาคันดินเนี่ย เป็นที่ปลูก พืชพันธุ์อื่นๆ ผสมผสานต่อไป นี่ทุกท่านจะพบว่า มีการปลูกหมาก แล้วก็มี พืชพันธุ์ต่างๆหลากหลายชนิดแต่ก็คิดว่ายังไม่พอเพราะว่า ดูจากพื้นที่ของคันดินที่เราเอาดินถมเข้าไปนั้นสามารถที่จะปลูกพืชอื่นๆผสมผสานเข้าไปอีกได้อย่างมากมายโดยเฉพาะพืชอายุสั้นไม่ว่าจะเป็น พริก มะเขือ แล้วก็ไม้เลื้อยเราก็สามารถที่จะปลูกเข้าไปได้นี่ ทุกท่านจะพบว่าการขุดคลองไส้ไก่เนี่ยจะมีการ คั่น เป็นจุดๆเพราะว่าบางจุดก็จะเป็นที่ลุ่ม บางจุดก็จะเป็นที่สูงเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงไหนที่เป็นที่ลุ่มเราก็จะมีการกั้น เหมือนขั้นบันไดเราก็จะปล่อยให้น้ำกักเก็บ เป็นจุดเป็นจุดหลังจากที่ น้ำ จุดนั้นๆเนี่ยเก็บน้ำได้เต็มที่ เมื่อเกิดน้ำมากขึ้นน้ำก็จะระบายไหลลงไปสู่ที่ต่ำนี่ก็จะมีการคั่น ไว้เป็นแบบนี้ เมื่อวานนี้กับเมื่อคืนนี้รวมทั้งวันนี้เนี่ยเราขุด คลองไส้ไก่ เกือบจะรอบบ่อเลยนี่ บ่อนี้ก็ มีพื้นที่เกือบ1 ไร่ เพราะฉะนั้นเนี่ย ขุดเองเนี่ยก็เกือบเสร็จแต่ว่าเนื่องจากว่าเราโดนปัญหาเรื่องฝน ฝน ทำท่าว่าจะไม่หยุดง่ายๆก็เลย ขุดแล้วก็ต้อง หยุด หยุดหยุดขุดขุด <laughs> สุดท้ายก็ได้ คลองไส้ไก่เกือบครึ่ง สระแล้วก็คิดว่ารอบหน้าก็คือวันหยุดหน้าเนี่ย เราอาจจะมาขุดอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะ ทำให้คลองไส้ไก่นี้มีความสมบูรณ์ คลองไส้ไก่ที่เรา ขุดตรงนี้เนี่ยทุกท่านจะพบว่าก็มีการปลูกไม้ ป่าแซมเข้าไปด้วยนี่ ไม่ว่าจะเป็นกฤษณายางนา จันกระเพาะมะหาด โอ้เยอะแยะมากมายผสมผสานเข้าไป นี่ แต่ว่าตอนนี้ยังขาดไม้ผล ซึ่งก็คิดว่าอาจจะต้อง มีการเอาไม้ผลแซมเข้าไปไม่ว่าจะเป็นฝรั่ง หรือไม่ก็เป็นพวก ต้นทับทิมอย่างนี้เป็นต้นก็ใส่เข้าไปเพราะว่าพืชเหล่านี้เป็นพืช ที่ ไม่ค่อยสูงมากนัก นี่ก็สามารถที่จะอยู่ผสมผสาน กับไม้ชนิดอื่นๆได้นี่ อันนี้ก็จะเป็นต้น พยุงก็ มีการเจริญเติบโต ค่อนข้างที่จะ สูงและในระยะเวลาปีกว่า ตรงจุดด้านหน้านี้ก็วางแผนว่าจะมีการขุด คลองไส้ไก่ คราวหน้านี่เพราะว่า ตอนหน้าแล้งเนี่ยเมื่อปีที่แล้วเนี่ยสังเกตเห็นได้ชัดเลยว่าพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นค่อนข้างที่จะแห้งดินค่อนข้างที่จะแห้งเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการที่เราจะทำให้ดินชุ่มชื้น เราก็คงจะต้องขุดคลองไส้ไก่นี่ นอกเหนือจากนั้นเมื่อขุดคลองไส้ไก่แล้วก็คงจะต้องเอาฟางหรือเอาหญ้าแห้งเนี่ยมาปูคลุมเข้าไป นี่ก็เป็นการบำรุงดิน ตรงโซนนี้เนี่ยเป็นการ ปลูก ไม้ป่าเพิ่ม จากคราวที่แล้วใครที่เคยดูคลิปของเราเนี่ยจะพบว่า พื้นที่ตรงนี้เราจะปล่อยไว้ประมาณราวๆ 4-5 เมตรแต่ว่า เนื่องจากว่าเราต้องการที่จะ ปลูกไม้ป่าเพิ่มเราก็เลยบีบเส้นทางให้มันแคบลง ก็ คิดไว้ ว่า พื้นที่ตรงนี้มันเป็นทางแยกย่อย ก็ แล้วก็ติดกับถนนถ้าเกิดว่าวันหนึ่ง มีการตัดต้นไม้ก็ไม่ยากมีการขนย้ายเพราะว่าติดถนนตรงนี้ก็ขนย้ายน่าจะง่าย แต่ว่าเส้นทางที่เราปล่อยไว้ตอนนี้ก็เหลืออยู่ราวๆประมาณ2 เมตรกว่า ก็รถเข็นสามารถเข้าได้ถ้าเกิดในกรณีที่ต้องการขน ปุ๋ย หรือต้องการที่จะเก็บผลผลิตต่างๆที่ไม่มากมายนักหรือไม่หนักจนเกินไปก็สามารถที่จะเข้ามาได้ง่าย ตรงนี้ก็จะมีการปลูก ไม้ป่าชนิดต่างๆนี่ต้น จำปาทอง ซึ่งก็เป็นไม้ทางภาคใต้ก็ทดลองดูเอามาปลูกที่สวน ว่าจะเป็นอย่างไรนี่ก็มีมหาดมีจันกระเพาะ มีต้นบุญนาคก็ปลูกผสมผสานเข้าไปหลากหลายชนิดก็ไม่ได้ปลูก ไม้ ยืนต้นประเภทเดียวกันก็พยายามปลูกให้มันหลากหลายเพราะว่าตามธรรมชาติ เหมือน ป่าในหลายๆที่ไม่ว่าจะเป็นป่าเขาใหญ่ ก็จะมีไม้หลากหลายชนิด เพราะนั้นก็ คงจะ มีการปลูกให้มันแตกต่างกันไป ตรงนี้ก็จะมีการปลูกไม้เพิ่มมากขึ้น นี่ก็มีหลากหลายไม่ว่าจะเป็นประดู่ กับพีจัน ชิงชัน กับพีเขาควายนี่ก็ปลูกหลากหลายตรงนี้ต้นกฤษณาจันกระเพาะนี่ก็ปลูกตรงนี้เยอะแยะมากมาย ซึ่งบริเวณพื้นที่ตรงนี้ ก็ ตั้งใจไว้ว่าจะมีการขุด คลองไส้ไก่ มาถึงจุดตรงนี้ ซึ่งจุดตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ค่อนข้างที่จะสูง เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องทำหลุมขนมครก เป็นที่กักเก็บน้ำ แล้วก็มีการเชื่อมต่อ ไปทางคลองไส้ไก่ ตามจุดต่างๆเนี่ยซึ่งก็คงจะโยงเข้าไป เพราะนั้นเนี่ย สระนี้นี่ค่อนข้างใหญ่ แต่ว่าช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นความโชคดีเพราะว่าฝนตก ที่ผ่านมาแล้วก็ฝนตกวันนี้ด้วยก็ทำให้พื้นที่ค่อนข้างที่จะชุ่ม เพราะนั้นเนี่ยขุด คลองไส้ไก่ก็ค่อนข้างที่จะขุดง่าย ก็คลิปนี้ก็เป็นการพาทุกท่านมาดูผลงานการขุดคลองไส้ไก่ ซึ่งก็เป็นการขุดคลองไส้ไก่ขุดด้วยตัวเอง ก็ค่อยๆขุดไป แต่ก็ถือว่าขุดได้ค่อนข้างที่จะมากเพราะว่าพื้นที่ ที่ขุดนั้นดินก็ไม่ค่อย แข็งเท่าไหร่เพราะว่าได้รับอิทธิพลจากน้ำฝนที่ตกมาเรื่อยๆการทำเกษตรเนี่ยเราจะทำ แบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป ก็ขึ้นอยู่ว่าถ้าเราเหนื่อยเราก็พักถ้าเราหนักเราก็วางเพราะนั้นก็ วันนี้ก็ถือว่า พาทุกท่านมาดูคลองไส้ไก่ก็อยากให้ทุกท่าน ถ้าเกิดว่าเราไม่มีระบบน้ำ คือไม่มีท่อสายยางหรือว่า ไม่มีไฟเข้าเราก็สามารถที่จะใช้วิธีการนี้ ก็จะช่วยเราประหยัด อีกวิธีการหนึ่งถือว่าเป็นการบริหารจัดการน้ำแบบคนจน ซึ่งก็เป็นการประหยัด ได้หลายบาทแล้วก็เป็นการทำครั้งเดียวและที่สำคัญที่สุดเนี่ย จากการที่ได้ขุดคลองไส้ไก่เนี่ยทำให้พบว่าคันดินที่เราถมดินเป็นคันเนี่ย เราสามารถที่จะปลูก พืชต่างๆหลากหลายชนิดเข้าไปได้อีกมากมาย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีน้ำ ซึ่งทำให้เกิดความชุ่มชื้นอย่างนี้ตลอดเวลา ก็ทำให้เราเนี่ยไม่จำเป็นต้องรดน้ำ หลายๆครั้งคือรดครั้งเดียวหรือ ผ่านน้ำเข้าคลองไส้ไก่ครั้งเดียวเนี่ยพืชหลากหลายชนิดก็สามารถที่จะได้รับ ประโยชน์จากการที่ มีน้ำ อยู่ในคลองไส้ไก่ก็ทำให้เกิดความชุ่มชื้น ตลอดเวลาเพราะนั้นก็ วันนี้ ก็พาทุกท่านมาชมคลองไส้ไก่เดี๋ยวถ้าอย่างไร อาทิตย์หน้า ถ้าเกิดว่าเราขุดคลองไส้ไก่ อีกครั้งเราคงจะอัปเดตมาให้ทุกท่านได้รับชมและก็ดู ความก้าวหน้าของการขุดคลองไส้ไก่ที่สวนของเราที่สวนเอ็นดูฟาร์มรักของเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเอ็นดูฟาร์มรักเราด้วยนะครับเพราะว่าสวนแห่งนี้ก็เป็นสวนที่เรา ทำด้วยตัวเอง ก็มีเวลาว่าง จากงานประจำช่วงเสาร์อาทิตย์ก็มาทำ ซึ่งปีนี้เป็นปีที่3แล้ว ก็มีพัฒนาการค่อนข้างที่จะ เจริญ ก้าวหน้าไปเรื่อยๆก็คิดว่าภายใน 5 ปีก็คืออีกสัก2ปีเนี่ยทุกอย่างก็คงจะอุดมสมบูรณ์มาก แต่ว่าถ้าใครได้ติดตามช่องดูฟาร์มรักเราเรื่อยๆก็คงจะพบ วิวัฒนาการหรือการพัฒนาการของสวนเราซึ่งก็มีการปลูกต้นไม้ตอนนี้ต้นไม้ก็เจริญเติบโต ค่อนข้างที่จะ มากพอสมควร เพราะนั้นใครที่เข้ามา รับชมคลิปซึ่งเพิ่งเปิดเข้ามาชมก็สามารถที่จะกดติดตามและก็ให้กำลังใจ และก็ ร่วมแลกเปลี่ยน การทำเกษตร หรือการปลูกต้นไม้ ร่วมด้วยช่วยกันก็สามารถที่จะเข้ามาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนและก็ แสดงความคิดเห็นแนะนำ ซึ่งคำแนะนำของทุกท่าน การร่วมแลกเปลี่ยนของทุกท่านนั้นก็จะเป็นประโยชน์ก็เรามาร่วมด้วยช่วยกัน ศึกษาวิธีการทำเกษตรด้วยตัวเองเรื่อยๆครับก็ขอบคุณทุกท่านครับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเอดูฟาร์มรักเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ